ความสำเร็จนั้นจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อความฝันของคุณนั้นใหญ่กว่าข้อแก้ตัว ขอแค่เพียงฝันสั่งลุย กับรถ Nissan Frontier Navara เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสอง คันนี้ ที่มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนและไฟตัดหมอก จัดส่งลงล้อแม็กขอบ สิบแปด ให้เรียบร้อย สติ๊กเกอร์เพียงฝันสั่งลุย แต่ถ้าใครไม่ชอบแล้วอยากให้ลอกออกก็บอกนะครับ เดี๋ยวลอกออกให้ ฝาถังน้ำมันติดฟิล์มลอยน้ำลวดลายโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คันนี้เราใส่ค้ำหลังเอาใจสายซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แถมด้วยค้ำหลังล่างสีไทเท ห้องเครื่องเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องยนต์ทำมาพอขับสนุก เทอร์โบเฟกปาก ห้าสิบห้า พร้อมเดินท่ออากาศเลนและกองเปลือย ขับเพลินๆแน่ มีทะลุ สองร้อย แน่นอนแน่ เบาะหนังเดิม เพิ่มเติมคือพวงมาลัยนาดี ส่วนจะเป็นของแท้ไม่แท้นั้นก็อยากให้ลูกค้านะครับ มาสัมผัสด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่ามันแท้ไม่แท้ ใส่จอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้ว แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน คันนี้เป็น หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง สับเกียร์กันให้เราๆไปเลยนะครับ วัด boost พร้อมวัดโวลต์ หน้าจอไฟติดทุกจุด พร้อมด้วยจอสัมผัสที่รองรับบลูทูธ พาไปดูห้องเครื่องกันขนาดนี้แล้วไม่ให้ฟังเสียงห้องเครื่องมันก็แปลกๆใช่ไหมครับ มาไปฟังพร้อมกันเลย
Okay, let's go.
คันนี้เป็น King Cab นะครับ และแน่นอนว่าคนที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างผมยังนั่งท่าแบบนี้ได้ก็ มันก็ต้องสบายอยู่แล้วถูกไหมครับ Nissan Frontier Navara คันนี้เราเปิดราคาให้ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง กับรถกระบะมือสองที่ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน บาท ดาวน์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และฟรีค่าใช้จ่ายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นค่าจัด ค่าโอน ประกันภาษีและพรบ และโปรโมชั่นเด็ดรับเงินกลับบ้านสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ถ้าหากสนใจก็โทรหาผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ รถสวย รถคุณภาพดี ต้องที่นี่สูงเนินรวมรถสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันในรีวิวคันถัดไป สวัสดีครับ
Bartender, I'm feeling good right now, bartender. Can you refill my glass? Somehow I feel like this drink ain't gonna be as good as my last. Matter of fact, bring me that whole bottle. You can put it all on my tab. I'm so fucked.